สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่องโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับวันนี้มาตัดหญ้าที่ทุ่งนานะครับตรงนี้เป็นหญ้า ที่เกิดในนานะครับผม ข้าวที่หว่านและไม่สวยนะครับผมเนื่องจาก ตรงนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะครับก็เลย ตัดไปให้วัวนะครับผมนี่วิธีการ วิถีคนเลี้ยงวัวกับปลูกข้าวนะครับมักจะทำคู่กันแบบนี้นะครับเป็นอาชีพที่คู่กันเพราะว่า มันจะเป็นอาชีพที่เกื้อกูลกันนะครับผม คือมีข้าวก็ต้องมีวัว มีควายนะครับผมเพื่อที่จะ ได้ เอาหญ้าที่อยู่ในนานะครับอย่างเช่นตามคันนาอย่างนี้เราก็สามารถที่จะตัดเอามาให้วัวกินได้นะครับถ้าเยอะนะครับผม ดีกว่าที่เราจะตัดทิ้งนะครับผมเพราะฉะนั้นการอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือยังเป็นอาชีพที่ควรที่จะคู่กันนะครับผม ดูเหมือนจะเป็นความยากลำบากแต่ถ้าเลือกที่จะทำแล้วก็ต้องทำแบบนี้นะครับผม ไม่ใช่เราจะรอแต่นาอย่างเดียวนะครับผมเราก็ทำอาชีพเลี้ยงวัวเสริมไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ ช่วยเกื้อกูลกันนะครับผม เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็แบกขึ้นรถนะครับกลับเอาไปให้วัวนะครับผม เนี่ยนาข้าวปีนี้ก็ งามอยู่นะครับงามนะครับผมสวยนะครับ เนี่ยก็ตัดหญ้าตามคันนาด้วยนะครับผมนี่ตัดหญ้าตามคันนานะครับผมก็เอาไปให้วัว กินได้นะครับผม ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูก ข้าวที่กว้างมากนะครับหลายเจ้านะครับผม ส่วนมากก็จะปลูกข้าวเลี้ยงวัวอาชีพแถวบ้านนะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับ จะทำคล้ายๆกันนะครับผม ก็เป็นอาชีพที่อยู่บ้านเราก็สร้างอาชีพให้ตัวเองนะครับผม เพื่อที่จะเราจะอยู่ยังไงไม่ให้อ่า ไม่ให้ มีความทุกข์นะครับอยู่แบบให้มีความสุขนะครับผม อยู่แบบทำไปทุกวันทุกวันให้มีงานทำให้มีเงินมีงาน สร้างเงินสร้างงานให้กับตัวเองให้ได้นะครับผมเป็นอาชีพที่ ถามว่ารวยไหมอาจจะไม่รวยก็ ไม่ถือกับ จนนะครับผมไม่รวยก็ถือว่าไม่จนนะครับผม บางคนก็บอกว่าทำไมไปไม่เลือกทำอาชีพอย่างอื่นนะครับผม อาชีพอย่างอื่นเนาะคนเราก็มีทางเลือกอาอาจจะไม่เท่ากันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากเนาะแล้วนานาจิตตังแล้วกัน แล้วแต่ใครจะคิดยังไงเนาะถ้าคิดเราคิดว่าทำแล้ว มันมีความสุขที่เราได้ทำเราก็ควรที่จะทำไปนะครับเนาะ มันก็เป็นทางเลือกของเราเราก็ต้องสู้ต้องทำนะครับ อาจจะมีทุกข์บ้างสุขบ้างเราอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ ความทุกข์มันก็ย่อมมีความสุขมันก็ย่อมมี มันสุขทุกข์มันก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละความพอใจของเราเพราะฉะนั้น อาชีพทุกอาชีพสามารถที่จะสร้างความสุขให้เราได้สร้างความ ผาสุกให้คนรอบข้างได้เราก็ทำนะครับผม การที่เราทำ เราก็จะเห็นผลสำเร็จถึงแม้ว่ามันบางทีเราทำไปแล้ว ก็อาจจะไม่ได้ดังใจอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมันก็มีทุกข์บ้างสุขบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับผม เมื่อเราตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็ขนเอาไปให้วัวนะครับดูทางระหว่างทางกลับบ้านนะครับเจ้าจะเป็นทางดินแบบนี้นะครับเป็นทางดิน ชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมท้องทุ่งนาก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับชิลๆเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม วันนี้ก็แดดออกนะครับผมหลังจากที่ พายุฝนเข้าหลายวันนะครับสังเกตดูจากน้ำที่ขังบนถนนนะครับเนี่ยพายุเพิ่งจะผ่านไปนะครับผม กับบรรยากาศชิลๆนะครับระหว่างทางกลับบ้านนะครับผมก็เป็นทางดินแบบนี้นะครับเนี่ยบรรยากาศบ้านนอกเรานะครับผม อาจจะสุขใจบ้างทุกข์ใจบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะจะหาความสุขทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้จะหาความทุกข์ทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกข์มีสุขมีนะครับปะปนเคล้าคลุกกันไปนะครับผม ระหว่างทางกลับบ้านก็จะเป็นทางดินแบบนี้นะครับบรรยากาศแถวบ้านเรานะครับผมถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็อยู่ได้นะครับผม เราก็อยู่ได้ ความสุขมันก็อยู่ที่ใจนะครับผม ถึงเราจะมีหนี้มีสินบ้างเราก็ ทำงานใช้หนี้อยู่แล้วนะครับเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติ ถึงได้บอกว่าสุขหรือทุกข์มันก็อยู่ที่ใจ การจะเดินไปข้างหน้ามันไม่ได้อยู่ที่ขาแต่มันอยู่ที่ใจของเราถ้าใจเราสู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรที่จะ ไปข้างหน้าไม่ได้ ถามใจตัวเองว่าเราสู้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เนี่ยนะครับมาถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับเราก็เอาไปใส่ให้วัวกินแบบนี้นะครับก็ปล่อยวัวเขาออกมากินอยู่ข้างนอกนะครับเพื่อที่จะรับ ลมแสงแดดอะไรบ้างนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศให้เขาเดินมากินอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับเขาจะได้ผ่อนคลายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่นมาพอสมควรแล้วนะครับก็ฝากช่องโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ